บำรุงลูกในท้องให้สมองดีกระตุ้นให้ลูกฉลาดเริ่มได้ตั้งแต่ในท้องสิ่งนี้แม่ท้องต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ลูกในท้องคลอดออกมาจะสมองดีได้นั้นเกิดขึ้นได้จาก สาม ปัจจัยเหล่านี้ค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง กรรมพันธุ์อาจปรับเปลี่ยนไม่ได้แต่ สอง คือ โภชนาการระหว่างตั้งครรภ์และการกระตุ้นพัฒนาการระหว่างตั้งครรภ์นั้น แม่เองสามารถทำให้ลูกได้ สาม สารอาหารที่แม่ท้องต้องห้ามพลาด หนึ่ง คือโคลีนสำคัญต่อการสร้างสมองและระบบประสาทลูก อาหารที่ให้โคลีนเช่นไข่แดงเนื้อไก่ปลาตับสอง DHA ช่วยให้ลูกฉลาดบำรุงระบบประสาทสมองและสายตาของลูกแหล่งอาหารที่ให้ DHA เช่นปลาทูน่าปลาแซลมอนปลาดุกปลาช่อนอะโวคาโดนะคะเมล็ดแฟลกซ์เมล็ดเจียนะคะน้ำมันมะกอก สาม ธาตุเหล็กและโฟลิกถ้าขาดจะทำให้ลูกน้ำหนักตัวน้อยเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดส่งผลให้ลูกพัฒนาการช้าได้ ดังนั้นโฟลิกแล้วก็ธาตุเหล็กที่หัวจ่ายตอนท้องต้องเอามากินให้ถึงด้วยนะคะ สารอาหารเหล่านี้นะส่งผ่านรกไปสู่ลูกได้ แม่ท้องรู้แบบนี้ก็อย่าลืมหามากินด้วยล่ะแต่ถ้าสมมติว่ากินจากอาหารจากธรรมชาตินะคะ กินไม่ครบกินไม่ถึงกินไม่พอนะคะ ก็สามารถที่จะมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีโคลีน DHA โฟลิกแล้วก็ธาตุเหล็กได้นะ